เจอไหมเจอมั้ยเจอเอามีชุดนี้ควาจริงเลยเย้าชุดไหนเราลงกัตติบิเต็มชุดมาได้เปล่าเฮ้ยมันได้ด้วยนะตุ้มในกุ้งเนี่ยมันได้ร้านของมันด้วยนะเพราะว่ามันทั้งแต่งหน้าเออมันทั้งแต่งหน้าดิเออไม่ให้มาแล้วแต่งคืนด้วยเอาเปิดไฟเอาหรือไฟเปิดไหนเปิดอยู่นี่เอาไปเนี่ยเนี่ย ช่้งไ่ายงสว่าง้ยเดี๋ยวเรถอยน่นนะก่อนแตงหลังแต่นะนั่นใไ่คนดิอมดเยอะเลยใช้เวลากี่นาทีเนี่ยออคินี้มันเหนหัวข้าเนี่ยรับงานต้องไปนะแต่งโให้เป็นสมให้เวลาครึ่งช่โมงแต่งอให้เป็นหญิงวเราี่งิจัยเองดีกว่า่ะ ใหคูแต่งให้มันให้เป็นหญิงให้เป็นหญิงจริงแต่งหัวให้พี่แต่งหัวให้เป็นหญิงแล้วก็ต้องมีคิ้วนู่นน่นั่นนะทางนี้กดดังนะคึ่งชุวโงนะทางต้องทำได้เดี๋ยวด้ด้ครัทางนี้กดดังนะครึ่งชั่วโมงนะทางต้องทำได้เดี๋ยวไลฟ์สดให้ด้ครับยมันี้านมังนะรึ่งชั่นะตง้ง้ พี่เรืออย่าไปเจาะแต่งหัวให้เป็นหญิงนะเอ้ยแต่งหญิงให้เป็นผัวเอ้ยแต่งผัวให้เป็นหญิงเอ้ยถูกแล้วเกี่ยวกระรานมันด้วยนะพี่เรืออย่าไปแกะจิบุกนะต้อนนี้ดูนี่พี่เรือก็แย่ๆดิหนุนบ่อฟูหนุนบ่อขนาด้มึงไงได้นุกานเลยไปไปเราจีบกทีบได้ปล่อยก็าหนุนสองคนได้และเอาขึ้นยืนขึ้นยืน่ะถ้าแต่งหัวให้เป็นหญิงหน้าเนี่ยยอมรับ

ขอยเป็นแม่แครับจะแต่งให้เป็นหญิงคุ้งสวนสวยโกนีเข้าไปอนยู่แต่งงไงให้ลูกจำอ่ะใส่ไว้ให้ลูกจำไปเลยเดี๋ยวตางีครับส่สดเลย เว้ยโุ้ยรู้่เรีอยงอย่าฮเม่ต้องยิ้มเยอหรอกังย้ย้เยฮ้าไคยันตลอดาเหมือนยิ้เราอยู่้นรุ่นติเอากิงอ่ะเนี่ยจริงไงตายอยู่นะอกให้เล่นเจ้เงผัวให้ยิงอเป็นงานเป็นการด้วย Terima <laughs> kasih mọi người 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 mọi

Ya kan. Ya แต่หน้าด้อไบลงมา้างล่างข้งหน้าด้่หน้าได้ยังไงหน้าะแต่แต่น่เต้นเต็มเลยเอาบเพลงไหมเอาเตนเพลงอะไรเอาเรืองเพลงมาเลยเอ็นน้ม่งมาเนเพลงน้มง้เนข้ามาเเฮ้ยอยากก้มเยอะใครออก

ไอกงได้ผมเมอไไข่บไข่โตองก็อยากแกะแจมไปดิะไม่ต่กิน้วยพี่อยากเด้วยพี่นอยากเด้วยไม่ต้องไม่ใช่ไม่ใช่ทำมอย่างเี้หน่ต่อยต่อยคอตีต่อยโพแล้วเขาไปเนย ต่อยท้องตีนไงเต้งไข่ออกไข่เป็ดแล้วต่อยท้องต็งย่ยิดิไข่ต่อไข่เป็ดต่อไ้เปลี่ยนชุดนึ่กลัวอายจังเยนใหญ่เลยพอแล้วมั้งินอะไรเงยโอ้ย ใครก่อนเร่ยังอะรอย่ออกโอ้ยไอ้มึงออกมึง่ไมุ่มดีดีเออเอาแล้วเอาเอาแล้วเอาแล้วเดี๋ยวเวลาต่างหน้าเดหน้ามันปิดซุ้มมุไข่อยังมยังโอ้ยยังเอาแค่นี้เอาอจารยอฟังอจาางนั่นนี่อันีผมไม่เห็นไงี่เม เฮยายลดแล้วมแล้วมแล้วโอ้วหล้วมแล้วมแล้วคัดคัเดี๋ยวโดนโดนโดนมแล้วโอ้ยใ้วะเเก้อต้องอายวับโอดังอ้ปวดหัว